นะครับเพราะนี่คือมินิคอนเสิร์ต Bodyslam on the Rock เดี๋ยวนะ พอมาเยอะพวกมึงก็เยอะเกิน กูไม่รู้จะพูดตอนไหนเลย ส้นตีนเอาประมาณหนึ่งเอาประมาณหนึ่งเอาพอให้มีจังหวะให้ได้ดำเนินรายการกันต่อไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าเพลงของสิงโตเดอะสตาร์ใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นการถ่ายรายการมันต้องมีการโยนเข้ามิวสิกวิดีโอด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นของฟรีหรอกครับ
เพลงอย่าเอาเพื่อนเป็นแฟนนะคะในเพลง
อย่าเอาเพื่อนเป็นแฟน แต่แนะนำให้เอาแฟนเพื่อนดีกว่า แต่อย่าเอาเพื่อนเป็นแฟนแต่ให้เอาแฟนเพื่อนได้ครับ
โอเคพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ พร้อม
กล้องกลางอยู่ไหนครับ
กล้องนี้ค่ะ
มองตัวยาวๆโอเคพวกเราช่วยกันทำ
บนไม่ได้จิตใช่ค่ะ